สวัสดีครับ สวัสดีครับ คือตอนนี้นะครับทางทีมของเราเนี่ยได้เดินทางมาที่สุราษฎร์ธานีนะครับ มาสำรวจเส้นทางจากหลังสวนมาเมื่อคืนนะครับ จนถึงตอนนี้แล้วตอนนี้กำลังจะตีกลับ ไปที่ หลังสวนนะครับ เพื่อไปประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เรามีทีมอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ ได้รับรายงานมาเดี๋ยวสภาพตอนนี้ก่อนดีกว่านะครับ สภาพการจราจรตอนนี้เส้นทาง หลังสวนนะครับ มาที่สุราษฎร์ธานีแล้วไปนครศรีธรรมราชนะครับ ก็มีฝนตกตลอดทางนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางขาที่จะขึ้นไปที่ ชุมพรนะครับฝนตกแรงมาตั้งแต่ช่วงเช้ามาตลอดเลยนะครับ แต่ว่าเส้นทางยังวิ่งได้นะครับ จราจรไม่ติดขัดนะครับ มีหลุมบ่อหรือทำเส้นทางเนี่ยบางช่วงเท่านั้น เดี๋ยวผมจะกลับมาแจ้งข่าวนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามผมอยู่ ในส่วนของเฟซนะครับ จะแจ้งข่าวว่า ตอนนี้ทีมของใจถึงใจส่วนหนึ่งนะครับ ได้อยู่ที่ นครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ นะครับ ต้องการความช่วยเหลือด่วนนะครับ เพราะว่ามีน้ำท่วมสูงบางจุดนะครับ 4 เมตร ต้องการ ออฟโรดเรือท้องแบนอาหารนะครับ ตามที่ได้รับแจ้งมาเนี่ยจะมีประชากรอยู่ประมาณ 10,000 กว่าคนนะครับ ที่ตำบลสวนหลวงอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ต้องการข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็อาหารปรุงสุกนะครับ แล้วก็เรือที่จะนำเข้าไปนะครับในที่เกิดเหตุนะครับของสถานการณ์น้ำตอนนี้ ซึ่งขาดแคลนมากพอสมควรได้รับการยืนยันมาแล้ว และถ้าท่านนะครับนำอาหารเครื่อง ของยังชีพต่างๆมาสามารถนะครับ ให้นำไปที่อบต.เฉลิมพระเกียรติได้เลย จะมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการนะครับ รอรับของที่ท่านจัดส่งมา เพื่อจะเอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมด 13 ตำบลนะครับ ตอนนี้ที่เกิดวิกฤตอยู่ในช่วงนี้ ซึ่งได้รับรายงานมาเมื่อสักครู่นะครับ จากน้องที่ได้นำเรือขนาดเล็กนะครับ ไปเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของอำเภอนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช ช่วงนี้ยังมีฝนตกนะครับโปรยปลายอยู่ตลอด ซึ่งห่างจากอำเภอชะอวดไปอีกนะครับ ประมาณสัก ประมาณ 60-70 โลได้มั้งครับเพราะว่าที่ได้รับแจ้งมาขอความช่วยเหลือทางด้านนู้นนะครับย้ำนะครับใครมีเรือท้องแบนนะครับมีเครื่องนะครับเครื่องเรือ อาหาร ออฟโรดนะครับที่สามารถเข้าในพื้นที่ได้นะครับให้ไปที่อบต.เฉลิมพระเกียรตินะครับ ไปช่วยทางด้านนู้นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีประชาชนเนี่ยติดอยู่ที่นั่นประมาณ4วันแล้วนะครับแล้วก็การสัญจรหรือการเข้าออกเนี่ยค่อนข้างลำบาก ก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำฝนตอนนี้ก็ยังตกอยู่ตลอดอาจจะมีสมทบมาบ้างในบางส่วนส่วนในทีมของผมเนี่ยมาอันนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยยังอยู่ที่หลังสวนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็อาจจะมุ่งหน้าขึ้นมาที่นครศรีธรรมราชที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติส่วนตัวผมเนี่ยพอดีพรุ่งนี้มีติดภารกิจนะครับการทำงานของผมอาจจะต้องตีกลับเข้ากรุงเทพมหานครก่อนนะฮะแล้วก็ ยังไงเนี่ย ถ้าฝันเด่นเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่นะครับก็จะแจ้งแล้วก็ให้ฝันเด่นเนี่ยรายงานข่าวเป็นระยะระยะให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามข่าวสารนะครับต่างๆด้วยอย่างใกล้ชิดนะครับว่า ทิศทางน้ำเป็นอย่างไรแล้วก็เรื่องของน้ำเนี่ยมันลดลงบ้างตรงไหนบ้างแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะรายงานกลับไปอีกครั้งหนึ่งในส่วนของหลังสวนนะครับว่าพื้นที่เนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติแล้วหรือยังเพราะว่าตอนนี้นะครับทางจังหวัดชุมพรในอำเภอหลังสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าในอำเภอหรือว่าตำรวจทหารเนี่ยได้เข้าปฏิบัติการนะครับ ไปช่วยนะครับเรียกว่าอย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้วนะครับส่วนทีมใจถึงใจเดี๋ยวจะประเมินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเข้าไปมาที่พื้นที่ของนครศรีธรรมราชได้หรือไม่ยังไงนะครับก็ จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งย้ำนะครับใครมีเรือของแบน อาสาสมัครมูลนิธิใดนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่หรือกำลังเดินทางมาต้องการที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะครับสามารถไปที่ อบต.เฉลิมพระเกียรติ ไปช่วยตรงนั้นนะครับไปช่วยตรงนั้นเพราะว่าได้รับรายงานมาแล้วจากแหล่งข่าวที่แจ้งกลับมานะครับจากข้อมูลเนี่ยมีประมาณ10,000 กว่าคนนะครับอยู่ที่นั่นนะครับโดยคุณหนึ่งนะครับที่อยู่ในพื้นที่เลยนะครับอยู่กับเห็นกับตานะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยได้แจ้งมาแล้วว่าเป็นตามนี้แต่ถ้าสถานการณ์เนี่ยดีขึ้นหรือเลวร้ายลงก็จะแจ้งกลับไปนะครับให้กับทุกท่านได้ทราบ คือพวกเราก็ทำเต็มที่นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ทำกันแบบสุดๆแล้วนะครับแล้วก็หวังว่า ทุกคนนะครับก็จะมาช่วยกันนะครับเราคือคนไทยนะครับ ขอบคุณครับ